เอาแล้วครับสวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับผม week นี้ฮะเราได้สุ่มนักเตะมาแล้วนะครับผมจากแพ็ค Player of the Week นะครับผม และผมก็ได้ตัวเดิมมาอีก แม่ง โรดิโก้นั่นเองนะครับเป็นร่างเขียวนะฮะร่างใหม่ล่าสุดเลยนะครับจริงๆผมสุ่มได้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเป็นร่างนี้นะฮะ ร่างม่วงเลยครับผม บอกเลยว่าก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยครับเล็กน้อยนะฮะเรื่อง speed ร่างนี้จะดีกว่านิดหน่อยนี่ครับผมนิดเดียวจริงๆนิดเดียวแบบน้อยมากนะครับแล้วก็ร่างนี้จะดีกว่าเรื่องการยิงนะครับผม finishing จะ 90 กว่าๆนะฮะ แต่ร่างนี้จะ 80 กว่าๆนะครับถ้าบนรวมก็90 เลยครับผมแต่ร่างนี้ครับจะได้มาเรื่องครองบอลนะครับผมแล้วก็ลูก curve เพิ่มมา1นะฮะ แล้วก็เรื่อง balance นะครับนิดๆหน่อยๆฮะโอเคไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะครับเป็นโรดิโก้นะฮะจะครั้งนี้ครับคลิปรีวิวนี้จะเป็นโรดิโก้ยืนในปีกซ้ายนั่นเองนะครับผมไปครับลุยในเกมฮะ let's go
A few moments later.
มาแล้วทุกคนนะเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมไปรู้จักกับโรดิโก้ร่างใหม่กันหน่อยละกันนะฮะแต่นี่คือแผงให้ใคร บอกเลยครับว่าโรดิโก้ร่างใหม่เนี่ยต้องเอาอยู่ละดีด้าผมโยนมาละ ผมว่าผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูเลยครับว่าร่างใหม่กับร่างเก่าผมชอบร่างไหนมากกว่ากันนะ น่าจะโอเคทั้งสองร่างนะครับจากที่คิดนะฮะ
Excelente para romper el cerco defensivo.
โอเคผมเอา
Cruce Salvador en la
เอา
Se interpuso justo en la trayectoria.
งงอันเนี้ย โยนแบบนี้เตะแบบนี้ รอชิ่งนะครับ
El Manchester
รอเกมสวนผมบอกเลยว่าเกมสวนโรดิโก้ผมจี๊ดจ๊าดสุดๆนั่นเอง
el primero del partido.
ไปเคลียร์รอเลยฮะเปี้ยง ใครครับนี่เบนเซม่าฝากไปตรงกลาง หาฝากบอลให้เป็น
Abre el juego y lateraliza el ataque.
แทงมาครับตรงนี้เดลีฮะได้บอลก่อนโอ้โหจาน
Allí le están marcando la infracción.
ต้องฟาวดิชนอย่างแรงอ่ะ ไม่มีคำว่าไหลอ่ะนะคือแบบชนทั้งตัวคิดดู ไม่ฝากให้รู้ไปครับ ผมโยนถึงหรอวะ ไม่น่าถึงนะดูทรง ไม่ได้ยองไม่ยองไม่เอ้ย โอ้โหไอเซฟฮะไอเซฟไอเซฟ โทษทีนะฮะ ไอเซฟนี่ครับผมได้มาในแพ็คเดียวกันนะ ได้มา3ตัวมีกองหลังของโรม่าตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ไมค์ไม่ยองครับผมแล้วก็โรดิโก้ฮะ รอฟรีตัวนึงนะครับแต่ถ้าฟรีคืออยากได้เป็น <laughs> กาโชฮะ ผมได้กาโชมานะบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบอะเอาจริง ก็อยากได้อะกาโชอะนะครับ
Saca, no lo puede creer.
ไปผม
Remate fue soberbio.
ไปจูตัวนี้โหดมากนะฮะ ไม่เพชรได้ตมอะนะ
Pero el arquero es para aplaudir de pie.
ส่งให้ใครอะ ส่งให้เบนไม่ใช่เหรอ
Sí, excelente anticipo.
ผมก็กดผิดเหรอ ส่งแล้วฮะเขาชิง 1-2 กันเปล่าโอ้โหดักไม่โดนว่ะ เมสซี่ครับโทษอ๋อ ลำหน้า โอ้โหใจหายวับ แม่งแทงโหดเกินเมสซี่ แทงโหดเกินใจหายวับเมื่อกี้ โอ้ชิบหายแล้วเขาอ่าน ช่วยด้วยโอเคครับเบิร์นะฮะ วันนี้ผมไม่อ่านก็โดนดิ
Una secuencia exquisita de volantes veloces.
ไปครับโรดิโก้ฮะจากบอล first touch แรกครับผมไปครับโรดิโก้ผมไปครับ
Rodrigo intenta penetrar en velocidad.
ไปครับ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  โรดิโก้
Dispara está.
เฮ้ย
Remate potentísimo, pero le faltó dirección.
ผมกล้า แบบจะเอาเหมือนที่เขาแบบมาใน ร่างนี้นะเขายิงไป2เม็ดนะฮะ 3 มา
El arquero quedó perplejo ante la brutalidad de ese disparo.
2 3 วะ 2เม็ดมั้งแล้วก็1 assist นะฮะที่จำได้นะใช่ปะ เล่นกับจูดเบลลิงแฮมนะครับ บอกเลยโคตรเจ๋งอ่ะคือแบบหลอกตัดมา2ลูกเลยนะครับ ตรงนี้ฮะหา ตัวก่อน
Abre el juego por la izquierda.
หาตัวแยกแป๊บนึง โอเคครับเอาตอนนี้ฮะแทงอย่างเนี้ยโอเค ยังไงครับเมสซี่ครับแทงสวยนะ
Messi.
ผมบอกเลยว่าไม้ พี่ยองผมยังไม่ดูสไตล์เลยนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นสไตล์
Excelente pase que Qué peligrosos pueden resultar estos pases largos en profundidad,
defensive goalkeeper ป่ะ
pero sin una buena resolución no sirven para nada.
นะครับรู้สึกว่ายืน ตำแหน่งค่อนข้างดีฮะแล้วก็ไม่มี skill เตะไกลพุ่งๆด้วยนะครับผม แต่โรดิโก้ฮะเป็นสไตล์ ลงมารับบอลนะครับค่อนข้างจะตึงนะ บอกก่อนเลยฮะ
Rodrigo.
นี่ครับโอ้มดกัดเหรอ
Esto es saque de banda.
ก็ไม่มีมดดีกว่า คันเท่ กัน อะไรกัดวะ
El avance se diluye. De vuelta a defender.
คนดูบอกทำอะไรอ่ะ ผมกดเคลียร์ทิ้งเฉยเลยเมื่อกี้ ดีด้าครับจังหวะนี้ครับโยนออกไม่โยนฮะมากินยอส โยน กลางเลยครับวาคามังก้าขึ้นหน่อยเพื่อนสวยครับคามาแวงเบนเพื่อนออกข้างครับ
Cruza balones al otro costado.
ไม่ได้ฮะจังหวะนี้ไม่มีใครวิ่งเลยสักตัวครับผมวิ่งเลยครับนิดนึง นี้ฮะไม่ได้ ยังไงครับโรดิโก้ฝากด้วยเพื่อน
Abre muy bien la defensa con este pase.
ไม่โรดิโก้ฮะโอ้ย
Bien interceptado.
ชื่อสับสนไปหมด
Estaba muy atento para cortar.
โทษทีครับพี่ชาย
No tiene suerte con ese pase en profundidad.
เปิดให้ผมไปครับ ไปครับผมเจอกันครับ
Precisión al pase, pero la idea es buena.
ไป ครับโรดิโก้ฮะสปีดเป็นของปีศาจโทษทีครับพี่ชาย
Magnífico lo que hizo.
โทษทีครับพี่ชายโทษทีครับผมโอ้โหโรดิโก้ฮะ
Reacción extraordinaria del húngaro.
อย่าให้ตัดในวิ่งตามไม่ทันบอกก่อนนะครับ
Brillante.
ถึง speed ไอเรื่องค่าพลังนะฮะจะแบบแค่แบบ
Impresionante lo del arquero. No retrasó ante ese remate que iba
ประมาณ 80 ไปปลาย 90 นิดๆนะครับผมแต่บอกเลยว่า
muy bien colocado.
speed ดีมากนะ แต่ผมอยากได้การโชว์มากเลยว่ะผมได้มานะผมบอก
Camavinga.
ขอบคุณ GM มากๆเลยฮะ GM ผมขอการโชว์ได้ไหม
Casi termina el festejo.
ที่ผมจะเล่นอีเวนต์เอาฟรี1ตัวได้ปะ เดี๋ยวผมขอเลยพูดจริง อยากได้มากๆเลยครับ และจังหวะนี้ครับผม เปิดไปเลยไม่สนใจผมบอกเลย
Tiene su segunda chance desde el córner.
ว่าต้องมีคนหนึ่งที่โมง ครับอย่างเช่น
El equipo rival, si no me falla la memoria, lleva dos.
คารินเบนเซม่า ไปเลยฮะ เหมือนก้าผมเหมือนก้าครับดึงออก นะใจเย็นทุกคนค่อยๆเล่นนะผม
Rechazando con ese pelotazo.
ไปเลยครับค่อยๆเล่นครับ
Rudiger.
ฝากออกข้างไหมครับ แล้วโรดิโก้วิ่งฮะไม่ได้ โรดิโก้ดึงมาครับโรดิโก้ไปครับ
Linda pelota, qué bien lo vio.
ความเร็วฮะโรดิโก้ความเร็วเป็นของปีศาจครับผมโอ้โห สุดว่ะ สุดยอดนะฮะ ในครั้งก่อนเนี่ยที่ผมเอาทำคลิปเป็นร่างม่วงนะผมเอาไปยืนกลางนะไม่ใช่ยืนกลางยืนกองหน้านะครับ เป็นสไตล์ goal poacher นะกับโรดิโก้ร่างม่วงนะครับผม ร่างนี้ครับเป็นร่างเขียวนะฮะเป็นสไตล์ลงมารับบอลนะครับชื่อว่าอะไรไม่รู้ผมลืมไปนะ เป็นสไตล์ของกองหน้าเหมือนกันนะฮะแต่ผมเอามาเล่นปีกซ้ายนะครับตัดเข้าในยิงตึงๆนะฮะเพราะว่าในชีวิตจริงเขาเล่นเหมือนจะเป็นปีกซ้ายมั้งนะ
Ni siquiera el palo lo salvó.
เหมือนว่าหรือว่าจะเป็นกองหน้าคู่ก็ไม่รู้นะครับก็ดูไม่ค่อยออกนะ ไปครับตามมาดิเจ้า ไอ้เจ้า อุ้ยแซงเจ้าเลยฮะเต็มดินเตามาซ้อน คือเมื่อกี้เจ้ายังไงก็ตามไม่ทันครับผมเป็นทุ่งอะผมบอกก่อน
Simple gol puede modificar las cosas.
วีนี้ครับส่งไปดีฮะ ฝากกลางไปครับผมทด3 นาทีอะ
Recupera la pelota.
อ้าวเพื่อน อ้าวชิบหายโดนโจยิงเนี่ย แต่บอยยิงนะโอเค อ๋อ นิ้วชอบกดไม่ติด
Que se ha terminado.
แต่ลูกแรกมาครับอย่างสวยงามฮะจากโรดิโก้ครับผม
5 minutos.
ใครได้แล้วเล่นเป็นยังไงครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม
Al descanso ganando siempre es importante.
ว่าโหดหรือเปล่าเข้ามือกันหรือเปล่านะฮะ
Mínima.
นี่ผมคันได้ยังไง ผมอยากรู้มากๆเลย
Me gustó la actuación del equipo, lo vi equilibrado, lo vi concentrado,
นะฮะ
certero en los pases. Está justificado este 1-0 parcial.
<laughs> ยังไงครับ จังหวะนี้ อ้าวข้างครับโรดิโก้ตาไล่หน่อยเพื่อน
Finaliza la primera parte con un 1-0 bastante ajustado.
ตาไล่ คืออะไร นี่นะฮะอันกลางครับผม
Durante el entretiempo vamos a analizar cómo
โอเคแล้ว ส่งไปครับวีนี้เข้ากลางอยู่แล้ว
los primeros 45 minutos.
โอ้โหรู้ทั้งรู้ถึงไม่ถึงรู้ทั้งรู้แต่ละตัว
Los que recién se suman, el encuentro ya se reanudó.
ไหม ออกซ้ายครับ1 2 5เบิ้ลแล้วเขาเข้าพวดทุกคน
Está ganando por
ไปแล้วครับโรดิโก้ฮะ
diferencia.
มาดิเจ้ามาดิมาดิเจ้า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 โอ้โหโดนตัดนะอ้าวโอ้โหจาน
Lo voltearon en el área.
โคตรไว
Clarísimo.
เจ้าวิ่งไม่ทันเมื่อกี้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือ balance ครับเบียดดีฮะ
Perfecta desde los
เจ้าเบียดไม่เข้าเมื่อกี้วิ่งทันนะแต่เบียดไม่เข้าครับผม ขออนุญาตโรดิโก้แล้วกันนะฮะ
Aguante, corazón, aguante, que está Gremio.
บอกเลยว่ารีวิวโรดิโก้ติดกันสอง กับคลิปติดกันเลยนะฮะเอาโรดิโก้หาย ชิบหายโรดิโก้เจ็บ น่าใช่นะครับ ผมไม้ยิงแม่งเลยโมโหวะ โรดิโก้เจ็บมั้งใช่ปะ ถ้าไม่มีขึ้นนะฮะผมก็ไม่รู้นะ หมายแล้วไม้โมโหไม้โมโหยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับไปที่ริมเส้นฝั่งซ้าย เปี้ยง พี่ไม้ฮะ บอกเลยของจริงครับลากใหม่
Y amplía la ventaja.
ผมว่า 1-1 อ่ะมีโอกาสเซฟเพราะว่าเขายืนตำแหน่งค่อนข้างดีนะครับ
Pero definió como los que saben.
แต่ลูกไกลๆก็ไม่รู้นะฮะรอลุ้นเอาแต่นี่คือโรดิโก้มาหายปะ
Que parezca fácil.
ต้องรอลุ้นดูก่อน ดูนะหาโรดิโก้ก่อนไอ้โรดิโก้อยู่โรดิโก้อยู่เจอแล้ว
2-0 es el marcador.
เชงโก้ครับ
Es el momento ideal para apretar y forzar errores.
โรดิโก้ไปเพื่อน แทงครับโรดิโก้ฮะ ไปบอลปั๊บ
Si juegan con inteligencia,
พิงครับผมพิงครับเข้ากลาง
pueden sentenciar el partido.
ได้ไหม จะแบก2ไม่ไหวฮะเขามี2ตัว
Con convicción.
ใช่ไหมแล้วเพื่อนอันกลางโอเค
Corta el pase.
โยนไปครับออกซ้ายครับเชงโก้เชงโก้ส่งจังหวะเดียวผมเบิ้ลเข้ากลางครับ
Armado el contragolpe.
ดึงกันมาฮะดึงกันมาผมไปครับ balance ดีครับ balance ดีครับ balance ดีฮะเอาไม่ดีละ
Momento fue imperdonable.
<laughs> จังหวะนี้ครับแมสซี่กาลาแมสซี่หักเข้าในและปั่นโค้งๆครับโทษทีฮะยังเขี่ยได้
Revienta la pelota sin sutilezas.
โอเคผมไปครับจังหวะนี้ครับเปลี่ยนออกขวาครับมันยำหรือเปล่าครับโรดิโก้
Gran corte, intercepta y gana el balón.
เอาไปครับโรดิโก้
De Bruyne.
โอเคครับเพื่อนเข้ามาแบงแทงโรดิโก้ต่อฮะเกมนี้คือเกมของโรดิโก้นะครับผมก็จะปั้นโรดิโก้เป็น พิเศษนะครับผม
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor
ไปครับตัดหลังฮะตัดหลัง หมดอะหลังหมดอะโอ้โหไม่ได้วะนี่เข้าไวครับเข้ากลางลูกเมื่อกี้กลางรับผิด
manera.
<laughs> พูดมั่วซั่วตัว
A ver esta.
เหล็กไงหมด
Se mete en una buena contra, puede terminar en gol. Gremio termina salvándose de manera increíble.
แทงครับผมไปครับฝากครับ ไปครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะ โรดิโก้เข้ามาตัดเข้าในปั๊บหลอกทีนึง
Habían quedado muy comprometidos. Cortó con lo justo.
หลอกอีกทีนึงปั่นโค้งโค้งได้ไหมโอ้โหปั่นโค้งได้อยู่แต่โค้งไม่พอครับเมื่อกี้
¡Qué gran oportunidad tuvieron con ese muy buen pase!
Se lamenta y razones no le faltan.
อย่าดูภาพช้าบ้าง เลยนะฮะจริงๆอ่ะ
La jugada era sencilla, pero letal.
แต่ดูไม่ได้นะครับเราลงแรงเลยนะ
Desmarque, pase a la carrera y definición.
เขา จับได้ปุ๊บเขากดละ
Solo falló lo último.
กดละกดละนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกยิงหรือว่าลูกแบบไฮไลท์นะครับผม จับบอลช้าๆให้เขาเข้าพวดก่อนไม่มีใครเข้าครับ
La abre al sector izquierdo, buen pase.
โรดิโก้ดึงบอลมาฮะเข้ากลางครับผมเข้ากลางครับ ตัดในครับตัด ในครับผมตัดในครับไปครับผมบนซ้ายครับ
Está solo.
ไปครับไปครับโทษทีฮะพาทัวร์ผมโทษที <laughs> โรดิโก้พาทัวร์ฮะ
Uno solito en el 1 contra 1 y el defensor terminó ganándole el duelo.
ของจริง ผมจี้อย่างเดียวอะโรดิโก้ผมอะพาทัวร์จัดอะเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะครับแต่โรดิโก้ไม่เปลี่ยนนะฮะเอาเป็นเมสซี่ตัวนี้ ตัวส่งมาดีๆใครดีวะ คันทาร่าแล้วกันนะครับ เอามาคอยแบบแทงทะลุช่องให้โรดิโก้วิ่งนะฮะ แล้วกองหน้าจะเป็นเลวาลอฟกี้ ขวาเป็นซาเน่ครับผม ตึงๆชัวร์บอกก่อนตึงๆชัวร์นะไม่พูดเล่น นะครับ
Substitution on the field. Number 13,
ชอบโรดิโก้มากเลยเนี่ยฮะตอนแรกแบบไม่เคยเล่นเลยนะครับเพราะว่าไม่เคยมีนะครับผม
Number Han decidido realizar cambios en sus equipos.
พอมาเล่นเนี่ยโอ้โหปีกซ้ายปีกขวาโคตรตึง จากใจจริงอ่ะ
Otro avance que
คนเพิ่งเล่นคือยังตึงขนาดเนี้ยแล้วคนเล่นบ่อยๆจะตึงขนาดไหนวะใช่ปะล่ะไม่ได้ครับหักเข้าซ้ายครับไปผมโรดิโก้ฮะ
Marque, atención.
โคตรคล่องครับผมโคตรคล่องฮะโคตรคล่องโคตรคล่องครับผมโคตรคล่องครับ โคตรคล่องฮะโคตรคล่องครับผมโทษทีครับพี่ชาย
Joao Cancelo vuelve a
คล่องจัดเมื่อกี้อะ ถ้าผมไม่ติดเล่นอะวิ่งเฮ้ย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 
Joao Cancelo, marcador libre y le roba el balón.
นึกว่าเข้าโคตรเวอร์ ทีนี้ฮะโยนมาเพื่อน
Pelota en diagonal,
หม่งโอ้โหโรดิโก้ไม่เข้าดี อุ้ยเวอร์จัด โรดิเกอร์ลูกพ่อ
saca el balón y aleja el peligro. El pase no prospera.
ชิบหายแล้วโรดิเกอร์วิ่งหน่อย
Están imprecisos hoy.
ซ้ายไป ไหนครับ
Kimmich.
ออกซ้ายฮะไปครับ1 2ไปครับผมแทงแบบนี้ฮะโรดิโก้ครับยังไงครับ
Abre el juego por la izquierda. Parece que quiere enganchar por adentro.
หลอกครับหลอก1,000ฮะ2ไม่ผ่านพอ3ทีขอบอลได้ไหม
Arranca la contra. No, Muy flojo el pase.
กลางครับผม
Thiago.
ออกไปฮะโอ้โหจะปั้นโรดิโก้อีกลูกนึงหน่อยแม่ง เกมนี้ครับถึงโรดิโก้จะยิงได้ลูกเดียวนะฮะแต่ค่อนข้างจะ
Luego de un partido muy difícil.
จุดเด่นอ่ะก็ผมปั้นเนี่ย แต่ก็อยากให้แบบให้คนดูได้เห็นแบบศักยภาพชัดเจนนะครับผม
La figura
เฮ้ย
recibiendo
ไม้พี่ไม้พี่เป็น man of the match เหรอเกมนะอ๋อพี่แกเขายิงด้วยนี่หว่าจะโทษนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
El estupendo trabajo del arquero y la defensa permitió acabar el partido sin goles en contra.
ตึง 8.0 เลยคิดดูแล้วกัน โคตรตึงฮะ
Manteniendo ese nivel va a ser
แต่เกมนี้ ครับบอกเลยว่า
muy difícil ganarles.
โรดิโก้สุดๆจริงๆครับ ทั้งการลากเรือครับผมทั้งการหลอกนะฮะเอาจริงผมว่าร่างนี้กับร่างม่วงนะครับค่อนข้างจะเท่าๆกันเลยนะเพราะปกติผมเล่นร่างม่วงผมเล่นเอาไปยืนปีกขวานะครับหรือว่าไม่ก็กองหน้านะ ผมก็เลยจะแบบไม่ค่อยแบบได้เห็นจังหวะกระชากเข้าขวาที่บ่อยๆนะครับจะเห็นเข้าซ้ายบ่อยนะแต่ซ้ายพี่แกเขายิงคมมากจริงๆครับร่างม่วงนะร่างม่วงคือนอกกรอบยิงคมมาซ้ายก็ยิงคมนะครับผมแต่ร่างนี้คือแบบเพิ่งเล่นได้เกมเดียวนะครับแต่เราต้องลองดูนะฮะว่า เล่นไปเรื่อยๆแล้วจะเป็นยังไงครับผมกับโรดิโก้ร่างล่าสุดร่างเขียวนะครับผมใครเล่นแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ครับ หากเป็นสาระต่อคนดูนะครับหรือคนดูชอบนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเข้ามาดูกันบ่อยๆนะครับ อยากทำคลิปไหนฮะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บๆ